มูลนิธิป่อเต็กตึ้งครับได้มีการแจกผ้าห่มกันหนาวพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภค แก่ผู้ที่ประสบภัยหนาวครับในพื้นที่ของอำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญนะครับจำนวน ห้าร้อย ชุดครับณหอประชุมอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญครับนายเทพรัตน์ตันตยานนท์ครับปลัดจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภค ของมูลนิธิโปติกป่อเต็กตึงนะครับจำนวน ห้าร้อย ชุด ให้แก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ของอำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการเจ้าหน้าที่มูลนิธิโปเต็กตึงนะครับมูลนิธิอากาจีตีเกาะอำนาจเจริญนะครับเข้าร่วมในพิธี พร้อมด้วยประชาชนในพื้นที่ของอำเภอพนาครับมาร่วมรับมอบผ้าห่มกันหนาวพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคในครั้งนี้จำนวนกว่า ห้าร้อย คนครับซึ่งทางมูลนิธิเองนะครับก็เป็นองค์กรส่วนสาธารณสาธารณกุศลอยู่แล้วนะครับก่อตั้งมา แล้วเป็นเวลา หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีมีวัตถุประสงค์ให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์บำรุงสุขแก่เพื่อนมนุษย์
ครับ
ทางด้านของสังคมสังคมสงเคราะห์นะครับ และก็ด้านบรรเทาสาธารณภัย มีหน่วยงานในสังกัดได้แก่ โรงพยาบาลหัวเฉียวนะครับ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ และคลินิก การประกอบโรงศิลปะสาขาแพทย์ แผนจีนหัวเฉียวอีกด้วยครับ
ครับโครงการแจกผ้าห่มกันหนาวมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับได้ดำเนินการมาแล้วไม่ต่ำกว่า หกสิบ ปีนะครับโดยการนำผ้าห่มกันหนาวพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคมาแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่ประสบภัยที่ประสบปัญหานะครับสภาพอากาศหนาวเย็นทุกปีซึ่งได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิสมาคมจีนประจำจังหวัดต่างๆนะครับช่วยดำเนินการประสานหน่วยงานภาครัฐคัดเลือกพื้นที่ที่เห็นควรแจกเสื้อเอ่อผ้าห่มกันหนาวนะครับในปีนี้ มูลนิธิมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับได้ดำเนินการทั้งสิ้น สี่สิบสาม จังหวัด หกสิบแปด องค์กรนะครับโดยแจกจ่ายผ้าห่มกันหนาวและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ชุดรวมคิดเป็นมูลค่าการดำเนินงานในปีนี้ไม่ต่ำกว่า สามสิบสี่ล้านหกแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับโดยในวันนี้นะครับมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับได้นำผ้าห่มกันหนาวพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคมาแจกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอพนาที่ประสบภัยหนาวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอพนาจำนวน ห้าร้อย ชุดเป็นมูลค่าทั้งสิ้น สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวครับ
ก็ดีใจด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
เป็นการเขาเรียกว่า
อืม
มอบเครื่องนุ่งห่ม